Home Entertainment สนับสนุนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 399 วันจากธนาคารออมสิน
กลับเข้าสู่ M-Cut สาระและบันเทิงเพื่อคนคอหนังนะครับมาถึงช่วงนี้นะครับดูหนังสบายๆอยู่ที่บ้านนะครับมี DVD มาแนะนำกับ Home Entertainment ครับ
เอิร์ธครับวันนี้เป็น DVD Animation สุดคลาสสิกเรื่อง Cinderella นะครับ ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับ ในช่วง MVD Highlight สนับสนุนช่วงโดย MVD ครับ ช่วง MVD Highlight สนับสนุนโดยบริษัท MVD จำกัด
Cinderella Diamond Edition ครับที่ครั้งนี้ Cinderella จะได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งในรูปแบบของแอนิเมชันที่จะทำให้ทุกคนประทับใจแบบไม่รู้ลืม ตั้งแต่เวทมนต์แสนวิเศษของแม่เลี้ยงนางฟ้าของ Cinderella ที่สามารถบันดาลให้ฟักทองแสนธรรมดากลับกลายเป็นรถม้าแสนงดงาม พร้อมทั้งการเสกเสื้อผ้าที่เปื้อนจากงานบ้านให้เป็นชุดเลิศเลิศหรูเหมาะสมกับงานเลี้ยงในพระราชวังของเจ้าชายรูปงามแต่มนต์วิเศษนี้จะหมดอำนาจและก็สิ้นฤทธิ์เมื่อนาฬิกาเดินทางมาถึงเวลาเที่ยงคืนแล้วรองเท้าแก้วข้างเดียวที่เธอลืมทิ้งไว้ในคืนนั้นจะช่วยสานต่อความฝันของเธอให้เป็นจริงได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยซินเดอเรลล่ากันนะครับ
มาร่วมสนุกเพื่อชิงรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง Cinderella Diamond Edition กันดีกว่านะครับคำถามก็คือมนต์วิเศษจะหมดอำนาจเมื่อไหร่นะครับ มีตัวเลือกให้เช่นเคยนะครับ ระหว่าง 1 เวลาเที่ยงคืนหรือ 2 นะครับ เวลาเที่ยงวันนะครับ ถ้าท่านอยากร่วมสนุกนะครับ สามารถโทรเข้ามาตอบคำถามได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0815514647 เราให้เวลาคุณผู้ชมโทรเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 1 ชั่วโมงหลังจากรายการจบเท่านั้นนะครับ ผู้โชคดีจะได้รับ DVD ภาพยนตร์เรื่องนี้จากทางค่าย MVD ไปนะครับ
เฉลยคำถามจากเรื่อง From Up on Poppy Hill ครับที่ถามไว้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองไหนครับคำตอบก็คือโยโกฮาม่าและรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับคุณจะได้รับ DVD ภาพยนตร์เรื่องนี้จากทาง MVD ไปครับ
เอิร์ธครับ อย่างที่บอกไว้นะครับว่าสัปดาห์ไหนมีมิวสิกวิดีโอที่เรียกว่าฮิตอยู่ในกระแสของภาพยนตร์ดัง ๆ นั้น เราจะมาฝากกันนะครับ วันนี้มาจากหนังเรื่องนี้ที่เขาบอกว่าแกล้งคนมา 15 ปีแล้วกับสาระแนโอเซไกนะครับ วันนี้มีมิวสิกวิดีโอมาฝากกันเป็นผลงานของ 4 หนุ่ม Musketeers
ครับผมนะครับซึ่งถ้าพูดถึงอย่างที่เบนรี่บอกครับว่าตลอดระยะเวลา 15 ปีสารแนนี่แกล้งคนมาทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้หลาย
ใช่แล้ว
ๆ ครั้งครับคนที่ถูกแกล้งก็แอบไปคิดว่าเอ๊ะที่เขาแกล้งเนี่ยเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าเขาเกลียดเราหรือเปล่ามันก็เลยเป็นที่มาของเพลงเพลงนี้แล้วก็กลายเป็นมิวสิกวิดีโอประกอบสารแนโอเซไกนะครับชื่อเพลงว่ายิ่งรักยิ่งแกล้งครับ
ช่วง Music Cut
ในบางทีมันก็ดูจะเกินไปทำอะไรทำให้เธอต้องเสียใจ คนมันชินบางทีดูตัวเธอไม่ค่อยอินพูดไม่เก่งเป็นเหมือนเพลง rock and roll ที่ทำลงไป ไม่ต้องมีเหตุผล อะไร อยากจะบอกให้รู้ที่ทำก็เพราะว่าฉันบอกรักไม่ค่อยเก่งต้องหาเรื่องหลอกลวงเธออย่างนั้นอย่างนี้บางครั้งก็ดูนิสัยไม่ค่อยดียิ่งรักยิ่งอยากแกล้งเธอ ในบางวันวันที่เธอนั้นอ้างว้างไม่มีทางจะปล่อยให้เธอต้องเหงาใจ
ผู้กำกับก็จะชอบหนู
ฉันจะบิน ไปอยู่ข้างเธอจะโอสักไกลจะทำให้เธอได้เร้าใจ ที่ทำลงไป โอ้ ไม่ต้องมีเหตุผล
これから騙されるのに
อะไร
バカだね。
อยากจะบอกให้รู้ที่ทำก็เพราะว่าฉันบอกรักไม่ค่อยเก่งต้องหาเรื่องหลอกลวงเธออย่างนั้นอย่างนี้บางครั้งก็ดูนิสัยไม่ค่อยดียิ่งรักยิ่งอยากจะบอกให้รู้ที่ทำก็เพราะว่าฉันบอกรักไม่ค่อยเก่งต้องหาเรื่องหลอกลวงเธออย่างนั้นอย่างนี้บางครั้งก็ดูนิสัยไม่ค่อยดียิ่งรักยิ่งอยากแกล้งเธอ
มาร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์กันดีกว่านะครับ เพียงตอบคำถามเข้ามาว่าคุณประทับใจกับภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงเรื่องใดมากที่สุดนะครับ ท่านสามารถส่งคำตอบมาพร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อของคุณนะครับ มาที่ tv.mcut@yahoo.com ผู้โชคดีจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีในเครือโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ครับ
และปิดท้ายเหมือนเดิมเช่นเคยครับแง่คิดจากหนังเรื่องอะไรครับ
หนังเรื่องนี้เป็นหนังฝรั่งเศสที่สร้างแรงบันดาลใจมากเป็นเรื่องราวของคนพิการกับอีกคนนึงเป็นผู้ดูแลภาพยนตร์ฝรั่งเศสเรื่อง Intouchable ซึ่งมีข้อคิดซึ้งๆที่ควรติดตามดังต่อไปนี้ครับ มิตรภาพที่แท้จริงหาซื้อไม่ได้ด้วยเงินตรา
หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับพารากอนซีนีเพล็กซ์โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่สยามพารากอนนะครับชุดพิธีกรขอบคุณ G2000 และขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามด้วยครับ
และสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามรายการเรามี URL Facebook และท่านใดที่อยากจะแบ่งปันนั้นสามารถแบ่งปันผ่าน Twitter ได้กับหนังเรื่องใดก็ตามที่ท่านสามารถทวีตเข้ามาเราจะทวีตต่อกันนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ